ไม่สามารถคือเขาอยากไปต่ออยากพูดอยากคุยแต่ว่าเขาไม่สามารถไปได้เพราะว่าคนที่จบกับเขาไปเนี่ยอาจจะบล็อกเขาแล้วก็ไม่ให้เขากลับเข้าไปในพื้นที่แล้วก็เนี่ยแต่ถามว่าเขายังมีความคิดถึงคนคนนี้อยู่นะแฟนเก่า เขาอาจจะเป็นคนทำก็ได้นะเขาอาจจะเป็นคนทำเองเขาอาจจะเป็นคนที่ดึงมือที่สามเข้าไปแบบเขาอาจจะเจ้าชู้เองนะแล้วคราวนี้พอแฟนเขาเนี่ยจับได้ก็เลยจบขอจบ แล้วคราวนี้ตอนนี้ก็บล็อกเขาไปด้วยเขาก็เลยไม่รู้คือเขาอาจจะแบบ สำนึกได้แล้วอยากจะกลับไปแต่มันก็อาจจะสายไปแล้วก็ได้นะ The Chariot เนี่ย <coughs> เขาอาจจะต้องเดินทางบ่อยทำอะไรนู่นนั่นนี่บ่อยแล้วบังเอิญว่า เนี่ยคนของเขาเนี่ยอาจจะเป็นชาวธาตุน้ำเนี่ยไปจับได้ว่าเขาเนี่ย มีอะไรกับมือที่สามหรือไปดึงมือที่สามเข้ามาเขาก็เลยตัดสินใจจบแล้วก็บล็อกเขาไปแบบ กระทันหันเลยแบบเขาแบบช็อกเลยแบบไม่คิดว่า คือเขาทำโป๊ะแตกเองอ่ะ แฟนเขาจับได้ก็เลยต้องเลิกลากันไปนี่เป็นแนวโน้มความสัมพันธ์ของคนที่เลือกกองที่หนึ่งนะคะมาดูกี่ใบนะที่เปิด3 6 9 10 15ใบโอเคเราจะ <coughs> ทำไมหมอต้องจำเพราะว่าหมอชอบลืมนะคะ กองละ15ใบเอ๊ะเลขที่2คืออันนี้เนาะ อ่ะสำหรับคนที่เลือก every today tarot every day tarot พูดผิดไม่ใช่ every today <laughs> เบอร์ไปแล้วสมอง มาดูว่าคนที่เลือกบล็อกที่2ความสัมพันธ์ของเขาและคนคนนั้นเป็นยังไงที่คุณถามถึง ความสัมพันธ์ของเขานะคะ เราทุกคนต่างมีปัญหาเป็นของตัวเองเนาะ บางครั้งอยู่เฉยๆอยู่เงียบๆนิ่งๆก็มีคนเอาปัญหามาให้นั่งอยู่เฉยๆยังมีคนมาเกลียดมีคนมาอิจฉาเลยเป็นเรื่องแบบว่าเป็นเรื่องบ้าบอปัญญาอ่อนมากนะคะแต่ทุกวันนี้คนเราบางครั้งยังต้องเจอนะคะต้องเจอโมเมนต์แบบนี้ อยู่เฉยๆก็โดนประมาณนั้นนะ มีคนเกลียด อยู่เฉยๆก็มีคนชัง มันก็แปลกดีเหมือนกัน มีคนไปก็แบบว่าเราทำงานเก่งกว่าเขา เขาก็อิจฉา เขาก็เกลียด เขาก็แบบ ตั้งแง่ใส่เรา เขาก็ อยากเห็นเราล้ม อยากเห็นเราแบบพยายามทุกวิถีทางเพื่อไม่ให้เรามีความสุขในการทำงาน มันก็มีนะ คนแบบนี้ก็มีนะคะ แต่แล้วแต่คือใครจะไปเจอโชคดีอ่ะจะไปเจอ <laughs> โชคดีจะไปเจอนะคะ เจอแล้วก็รู้สึกว่ามันบั่นทอนนะ มันรู้สึกว่ามันโหดร้ายนะชีวิต แต่ถ้าผ่านมาแล้วก็ นะก็ขอให้ อย่าได้กลับวนเวียนเข้าไปอีกนะคะ ความอิจฉาเนี่ยไม่เลือกเพศนะคะ หมอเนี่ยเคยเจอผู้ชายขี้อิจฉาเคยเห็นไหม นะคะ แต่ก็เป็นอะไรไม่รู้นะ เจอหมดนะคะ ทั้งผู้หญิงผู้ชาย แต่ผู้หญิงมันก็เบสิกอยู่แล้วเนาะว่าต้องอิจฉา แต่คราวนี้ไม่ใช่ว่าเราสวยอะไรนะ แต่อิจฉาที่แบบเฮ้ยอันนี้ฉันก็ทำได้ อันนี้อิจฉาอยู่ๆก็อิจฉาแปลก เราก็ไม่ได้ว่ามีดีมีอะไรมากกว่าเขา เราก็งง เวลาทำงานก็เหมือนกันนะคะ พอดีเจ้านายมาคุยกับเรามากว่าอ้าวก็โดนเพื่อนร่วมงานอิจฉาไปอีกนะคะ เวลา เราไปสนิทกับใครแล้วว่าแบบมีรุ่นน้อง เข้ามาหาเราอะไรเงี้ยก็อิจฉาอีกนะคะ อิจฉาว่ามีรุ่นน้องเข้ามานะคะ คนมันจะอิจฉามันก็หาเรื่องอิจฉาไปได้ทุกเรื่อง นะคะ ทั้งที่แบบเราไม่ได้มีอะไรเลยนะ บ้านก็ไม่ได้รวยไม่ได้อะไร มันก็มีทิศทางที่จะอิจฉา คนมันจะอิจฉา นะมันก็แปลกประหลาด บางทีก็เข้ามาเพื่อต้องการผลประโยชน์อะไรบางอย่างกับเรา ให้เราช่วยเหลือ พอช่วยเหลือเสร็จ พอเขาได้ผลประโยชน์เสร็จแล้วก็ถีบหัวเราส่ง ก็มีพวกนี้ก็เยอะ นะ พวกหักหลังแบบกลางอากาศอะไรพวกเนี้ย เจอมาหมดแล้วนะคะ แต่ว่ามันจะมี